มีจะมีเมนูหนึ่งนะจะทำเป็นอาหารกลางวันให้กับลูกทานสปาเกตตี้ไก่ย่างกะเพราค่ะก็ฉีกไปเรื่อยๆนะคะให้มันเป็นเส้นๆโอเคนะคะเส้นได้เวลาละโอ้ยหอมหอมอ่ะก็เอาไก่ย่างลงไปเลยค่ะไก่ย่างที่เราฉีกไว้นะแค่นี้ก็หอมแล้วของดีของอร่อยต้องช้านิดนึงนี่ดูหน้าตาสวยเหมือนคนทำไหมคะนี่ดูหน้าตาสวยเหมือนคนทำไหมคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะมาพบกับช่องพะเพื่อน สกุลไทยอีกแล้วนะคะในช่วงแม่อุหรือยายอุพาซ่านะคะหลังจากที่แม่อุเนี่ยได้เคยทำอาหารเช้าให้น้องพะเพื่อนทานเอ้าเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกสาวนะเลยได้ใจค่ะวันนี้เลยบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะมีจะมีเมนูหนึ่งนะจะทำเป็นอาหารกลางวันให้กับลูกทานเขาบอกอ๋อจริงอ่ะมีรู้ด้วยเหรอว่าจะทำอะไรบอกรู้พอดีอะไรรู้ไหมคะเมื่อวานเนี่ยเมนูกลางวันเนี่ยเป็นไก่ย่างส้มตำไก่ย่างเหลือแม่เลยบอกไม่ต้องทิ้งเดี๋ยวเก็บไก่ย่างไว้มีจะทำเมนูอะไรให้ลูกทานเดี๋ยวลองดูนะคะว่าวันนี้แม่อุยายอุจะทำเมนูอาหารกลางวันอะไรให้น้องพะเพื่อนทานนะคะไปตามกันเลยนะคะแต่ก่อนอื่นนะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะให้แสนเร็วๆนะคะแล้วก็ให้คนตามช่วงนี้กันเยอะๆนะคะเขาจะได้ไม่ list แม่ออกไปนะคะยังอยู่ต่อนานๆไปค่ะเดี๋ยวไปดูกันแม่อุนะคะวันนี้จะมาทำสปาเกตตี้ไก่ย่างกะเพราค่ะนี่นะคะมีเมนูนี้เนี่ยนะคะบอกเลยนะเป็นเมนูที่ง่ายๆไม่ได้ยากเลยนะคะเตรียมเลยนี่มีอะไรบ้างไก่ย่างใบกะเพรากระเทียมสดกระเทียมตำพริกขี้หนูแล้วก็พริกแห้งนะคะเกลือพริกไทยแล้วก็เส้นสปาเกตตี้เดี๋ยวมาลองกันดูนะคะว่ามันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวแม่ขอไปต้มไอ้นี่ก่อนเมื่อเช้าก็ลองถามแม่บ้านแล้วว่าจริงๆแล้วมันต้มยังไงเขาก็เลยบอกว่าประมาณ7นาทีค่ะคุณอ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะไปเปิดเตาก่อนเลยค่ะ ค่ะเปิดเตาอยู่นะคะก็เดี๋ยวรอให้เตาร้อนแล้วก็น้ำร้อนก่อนพอน้ำร้อนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาเส้นสปาเกตตี้เนี่ยลงไปต้มนะคะอันนี้น่าจะพอเนาะ1จานในระหว่างที่จะเอาเส้นลงไปต้มนะอ่ะไก่ย่างเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะออกมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้ใช่ไหมตามร้านนะแต่เราจะต้องมาฉีกให้มันเป็นเส้นๆเก่งอะเนาะเปล่าหรอกถามเข้ามาอีกทีแต่ก็ลองมาท้าทายตัวเองดูค่ะว่าเราทำได้ไหมเพราะว่าเป็นเมนูที่บอกเลยว่าเครื่องปรุงมันไม่ได้ยากเย็นก็ฉีกไปเรื่อยๆนะคะให้มันเป็นเส้นๆ ดูรู้สึกว่าแม่เนี่ย ทะมัดทะแมงขึ้นไหมเริ่มได้ใจไงพอลูกแบบชมอาหารว่าอร่อยก็ลองดูมื้อกลางวันดูก็อย่างที่แม่บอกอ่ะถ้าวันไหนเราทานไก่ย่างส้มตำแล้วไก่เหลืออะไรเงี้ยเราก็เก็บไว้มาทำเป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งต่างจากเมื่อวานเมื่อวานเราทานเป็นแบบเหมือนทางด้านอีสานวันนี้ก็กึ่งกึ่งฝรั่งกึ่งกึ่งไทยวันนี้นะคะ ไหนๆก็ใส่มาแล้วนะคะแม่อูใส่เสื้อยืดของร้านนะคะ Made for my backyard ช่วยโปรโมทให้ลูกสาวหน่อยนะคะถ้าใครเห็นแล้วชอบนะคะไปเลยค่ะไป IG ของ Made for my backyard เลยนะคะเสื้อยืดของน้องพะเพื่อนนะคะนี่ขายของไปในตัวนะน้ำใกล้เดือดแล้วนะคะรอแป๊บหนึ่งนะแม่บ้านเขาก็บอกว่าพอน้ำเดือดปุ๊บเนี่ยก็ให้เอาเส้นเนี่ยแหละค่ะใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะต้นๆที่ใส่ไปเนี่ยมันก็จะเลื้อยลงไปแล้วมันก็จะแบบเหมือนกับว่าสุกทั่วหมดกันหมดเลยอย่างว่าเนาะเด็กใหม่แต่อย่างน้อยก็โอเคไฟแรงจะเริ่มเป็นแม่ครัวกับเขาแล้วนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าใครเห็นแล้วชอบนะแม่ก็จะพยายามคิดหาเมนูหรือไปเรียนรู้มาจากน้องหรือจากใครๆนะคะแล้วมาลองทำดูซิว่า skill ของเราเนี่ยมันจะพอไหวไหมจากที่เบาะแบะโบเป็นศูนย์อะแต่มื้อเช้าเนี่ยรอดไปละ ต้องเอาน้ำมันมากรอกอันนี้ป่ะ ใช่ olive oil จริงๆแล้วน้องพ่อเพื่อนเนี่ยเขาจะทำอาหารหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆถึงบอกว่าตอนที่เขาไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยเก่งหลายอย่างมากไม่ว่าทำกับข้าวซักผ้าเก็บห้องอะไรพวกนี้นะคือเขาทำเองได้หมดเลยก็คิดว่าสิ่งที่เราส่งเข้าไปนี่ก็ไม่เสียหลายแต่วันนี้มาดูก่อนว่าแม่เนี่ยเป็นยังไงรอดไม่รอด นี่ไงล่ะเขาบอกเลยไงมันจะเลื้อยลงไปเรื่อยๆมันต้องใช้เวลาประมาณ7นาทีนะคะ ของดีของอร่อยต้องช้านิดนึงโอเคนะคะเส้นได้เวลาละอ่ะ เอาขึ้นเลยค่ะสะเด็ดน้ำก็ดีนะคะอะไรที่เราไม่เคยทำแล้วมาทำแล้วพอทำได้ มันก็ภูมิใจนิดหน่อยต่อมา จากเส้นที่เราต้มไว้ต่อมาก็เปิดเตาสำหรับปรุงละ เปิดเตานะคะ มาแล้วเตาแล้วเดี๋ยวนะคะก็ใส่ olive oil พอใส่ olive oil แล้วเนี่ยก็คงใส่พวกเครื่องอะไรต่างๆแล้วก็ไก่แล้วก็สปาเกตตี้ลงไปโอ้ไม่ยาก เดี๋ยวเราก็เอานะคะกระเทียมพริกแห้งลงกระทะแล้วก็ใส่พริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมสดที่ตำแล้วอีกนิดนึงเพื่อมันไปชูรสกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไก่เข้าลงไปรวนแล้วก็เอาเส้น ใส่พริกไทยนิดนึงใส่เกลือแต่แม่เนี่ยอาจจะแบบใส่น้ำปลานิดนึงให้มันมีความเป็นไทยหน่อยไม่บอกนะยี่ห้ออะไรสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ มีสปอนเซอร์นะแม่ก็จะพยายามนึกเมนูต่างๆมานำเสนอลูกๆนะคะ เริ่มร้อนละ เราก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างไปลงเลย ก็เอาพริกมานิดนึง อย่างไก่ย่างเนี่ยมันสุกมาแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องแบบว่าลงมาทอดหรือมาอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยเพราะมันย่างมาแล้วไงไปได้นิดหน่อยแล้วนะคะกระเทียมกับพริกแห้งนะเดี๋ยวแม่จะลงพริกป่นนิดนึงเอ้ยไม่ใช่ค่ะชอบพูดแต่พริกป่นพริกขี้หนูเอากระเด็นกระเด็นกระเด็นเอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็นนี่ค่ะโอ้ยหอมหอมอ่ะก็เอาไก่ย่างลงไปเลยค่ะไก่ย่างที่เราฉีกไว้นะแค่นี้ก็หอมแล้ว ใส่ใบกะเพรา หอมมะเนี่ย พอประมาณนี้ใช่ไหมคะเราก็เอาเส้นสปาเกตตี้ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำปลานิดนึง หอมอยู่นะ นี่ดูหน้าตาสวยเหมือนคนทำไหมคะนี่ดูหน้าตาสวยเหมือนคนทำไหมคะใช้ได้นะมันเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนะคะขอชิมนิดนึงนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อร่อยอะ งงมากอ่ะอาจจะเติมเค็มอีกนิดเดียวพอนิดเดียว เป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่เมนูที่สองสำเร็จแล้วฮ่าฮ่า
หอมอ่ะ
มันเลิศมากอะค่ะนี่สปาเกตตี้ไก่ย่างกะเพราค่ะ เลิศกดไลค์กด Subscribe ให้แม่อุ๊ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปพบคลิปใหม่นะคะถ้าคนตามแม่อุ๊เยอะๆไปแล้วค่ะบ๊ายบาย